ผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวบ่อปลาครับ ผมตามผมมาครับ มาดูว่าเขาจับกันยังไงครับผมสวัสดีครับพี่ อันนี้พี่แนะนำชื่อนะครับชื่ออะไรนามคุณเลยครับ
ดีค่ะ พรทิพย์เหลืองอ่อน
ที่นี่ที่ไหนครับ
พนัสค่ะ
พนัสอำเภอ
ตำบลหนองปือ
จังหวัด
ชลบุรี
ครับผมแล้ววันเนี้ยอ่าบ่อปลานี้ที่ใช้อ่าสมแดงปรับสภาพน้ำแล้วอันนี้พี่ทิพย์จับไปกี่เที่ยวแล้วครับ ตรงเนี้ย
อ๋อ สามสามเท่านี้ค่ะ คือความบ่อละ
สาม สามเที่ยว
ตัวโตๆคือคัดไซส์ไป
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เหลือชุดเล็กเลี้ยงซ้ำค่ะ
เลี้ยงซ้ำแล้วนี่คือจับก้นบ่อ
ใช่
โอ้โหท่านพี่น้องเห็นไหมครับ ดูนี่ครับคือปลาที่ใช้สมแดงปรับสภาพน้ำสีสวยไหมครับท่านสังเกตดูครับนั่นปลานี่คือปลาตัวเล็ก ๆ แล้วแต่มันจับขึ้นไม่ได้ก็เลย
ตกไซส์ละ
อ่า มันตกไซส์ก็เลยต้องเลี้ยงขึ้นมาแล้วมันก็ใหญ่แบบนี้ครับ เนี่ยครับ คือปลาบ่อปลาดุกที่ใช้โสมแดง ปรับสภาพน้ำครับหนึ่งขวดใช้ได้เจ็ดไร่นะครับ ครับผมพี่น้องเกษตรท่านใดที่สนใจอยากจะได้โสมแดงไปปรับสภาพน้ำลองไปปรับดูครับว่าความมั่นไปลองคุยกับเจ้าของบ่อเขาว่าใช้ดียังไงครับ อ่าพี่ที่ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรที่เลี้ยงปลาเลยครับ
อ๋อ ใช้ดีค่ะ ถ้าปลาลอยปลาตายเหมือนตัวซีดตัวเหลืองหรือตัวเป็นแผล แบบน้ำเขามันไม่ดีอะค่ะ ก็เอาตัวนี้ปรับก่อน ถ้าถ้าดีก็ปรับไว้แต่ต้นปีเลย ทีนี้เราไม่รู้ครั้งแรกเราไม่รู้ปลาตายแล้วเราถึงมาทำแล้วมันก็หายธรรมดามันสองบ่อเนี่ยมันบ่อที่สองนะบ่อที่สองแล้วทีนี้ก็ขึ้นไปแล้วสิบเก้าตันแล้วขึ้นไปอีกสามตัน
ครับ อ้าวเฮ้ยให้ไปเจอไอ้ทิพย์เลย
มันตกแล้วก็เศษเศษๆมันก็ได้อ่ะยี่สิบสามตันที่ขึ้นไปแล้วนะ
ยี่สิบสามตัน
เอออันนี้ต่างหากนะ อันนี้ชุดเล็ก
ยี่สิบสามตันนี่ขึ้นไปแล้ว
ใช่
อันนี้อีก
ขึ้นไปแล้ว
แล้วอันนี้จำนวนน่าจะอีกกี่ประมาณ
นี่ประมาณ ประมาณห้าตัน
ห้าตันจะอยู่ไหมครับเพราะในบ่อมันต้องจับอีกใช่ไหม
มันจะ ใช่
โอ้โหเบ็ดเสร็จแล้วบ่อเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วรวมเบ็ดเสร็จเลยมันทั้งหมดกี่ตัน
ประมาณเนี้ยกะ
ถึงยี่
ตรงนี้ เดี๋ยวบ่อนู้นมันขึ้นไปเท่าไหร่มันเกือบสิบตัน เพราะบ่อนี้เล็กกว่าบ่อล่าง
อ๋อ
เพราะอันนี้มันเป็นก้นบ่อปลาคัดตกไซส์ลอดตาตะแกรงตัวเล็ก
ก็เบ็ด อ๋อลาดตะแกรงแต่ตอนนี้มันเป็นร่วมโรงเนี่ย
ใช่ใช่นี่แหละ
โอ้โหชัดเจนครับแล้วพี่ทิพย์ใช้สมแดงปรับสภาพน้ำไปเนี่ย
ปลาไซส์โลละ
ประมาณกี่ขวด
อ๋อไม่เปลืองค่ะ เพราะของเรามันน้อยเนาะ
ครับผม
ถ้าที่หกเจ็ดไร่อะคือว่าขวดหนึ่งใช่ไหมอันนี้ใช้ได้แบ่งแบ่ง
ครับ
แบ่งเป็นถัง
ครับผม
แบ่งเอาตามส่วน
ครับ
ก็แบบแบบไร่หนึ่งตรงนี้ไร่หนึ่งก็สองไร่สองไร่แล้วก็เฉลี่ยออกมาว่าขวดหนึ่งน่ะมันเจ็ดไร่ใช่ไหมเราทำต่อครั้ง
อ๋อ ครับผม ครับผม ครับ
อันนี้ทำห่างหน่อย เพราะว่าพอปลาดีแล้วกับประมาณ
ครับผม ครับครับ
ครึ่งเดือนที่แรกๆกับครึ่งเดือนต่อครั้ง ที่สาดน้ำนะผสมใส่ถัง
ครับ ครับผม
ถัง ถังสีเราเนี่ย
ครับผม
ผสมก่อนแล้วก็เดินสาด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 รอบรอบบ่อ
ครับ ครับ
สาดน้ำปรับ แล้วก็เราก็สังเกตว่าปลามันตายเพิ่มไหมที่เราตักขึ้นเนี่ย
ครับ
แล้วพรุ่งนี้มันตายเพิ่มไหมมะรืนนี้ตายเพิ่มไหมมันน้อยลงก็คือว่าโอเค
ครับผม
จ้ะ
ครับผมแล้วทุกท่านลองตามผมมาดูครับ ตามมาดูปลาครับนี่ครับเป็นเป็นตามผมมาเลยครับ
เออจับสบายนี้เลยไหมล่ะ เออสบายนี้เลยไหมล่ะ
เดี๋ยวมาดูบ่อมาดูเอ่อเอ่อ
เจาะเจาะในนู่นเลยในเข่ง
ครับทุกท่านมาดูครับเนี่ยปลาตกเกตครับกลายเป็นปลาตัวใหญ่ครับ ผิวจะสวยครับ ผิวมันจะเงาครับ
โทษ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 
ถ่ายทำถ่ายถ่ายชัดๆเลยถ่ายใกล้ๆให้ซูมให้ติดติดๆอุ้ยโทษครับให้ติดติดๆกันเลย
สี่ห้าสิบสาม
โอ้ยนี่เลยครับมาอีกแล้วครับ แล้วปลาดุกบอกที่นี่สรุปแล้วคือใช้สมแดงปรับสภาพนี่ปลานี่ มัน
ไม่ตายค่ะ
ไม่ไม่ไม่ตายแล้วมันเหมือนสาบมาเหมือนสาบ
สี่สิบแปด
ไม่ไม่เหม็นไม่เหม็นปลาที่บ้านไม่
ครับผมครับ หลายคนที่ใช้โสมแดงปรับสภาพน้ำจะบอกว่าปลาไม่เหม็นสาบ เพราะตัวนี้หนึ่งมันจะปรับสภาพน้ำเพราะตัวโสมแดงนี่มันเป็นจุลินทรีย์ มันจะไปทำลายแบคทีเรียใต้บ่อครับทำให้น้ำมีออกซิเจนปลาจะแข็งแรง และน้ำไม่มีกลิ่นปลาจะไม่เหม็นสาบครับครับผม ก็ชัดเจนไหมครับ เกษตรกรดูได้เลยครับนี่
ห้าสิบเจ็ด
ของจริงครับ อันนี้คืออ่าคนจับปลาเพียบเลยครับ โอ้โหเนี่ยปลาตกเกตครับปลาตกไซส์แต่ตอนนี้เลี้ยงเป็นปลาร่วมโลแล้วครับตัวครับ
สี่สิบแปด
ครับผม ก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ทิพย์ที่ให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับปลาดุกใช้โสมแดงปรับสภาพน้ำแล้วต้องขอขอบคุณบริษัทปริน่าเน็ตเวิร์ที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ใช้ได้กับพืช ใช้ได้กับบ่อปลาครับกับผมสุดท้ายนี้
ชูที่ปลาด้วยนะไม่ใช่ว่าแต่พืชอย่างเดียว
สวัสดีครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
ห้าสิบหก
เย้